ภาพด้านหน้าที่เขียนไว้ ตั้งแต่ 22 ธันวา 59 พ.ศ. 59 ปีนี้ 63 3 ปี 2 ปีกว่า 3 ปี 2 ปีกว่า 2 ปีกว่า เสด็จลงจากดาวดึงส์ พรหม พระพรหม พระพุทธเจ้า พระอินทร์ ท้าวสักกะเทวราชอุ้มบาตรมาส่ง วันออกพรรษา เสด็จลงจากดาวดึงส์ออกพรรษา